โหยเย็น เย็นนะคะเย็น สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับหนูจุ๋มอีกแล้วค่ะหนูจุ๋มนะคะ จากช่อง JJ in the UK ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะหนูจุ๋มจะพาหลายๆคนนะคะ มาเดินดู snow นะคะ ก็นะแถวบ้านนี่หิมะนะคะ ตก ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เมื่อคืนแต่ว่าอันนี้ก็คือส่วนที่ละลายไปแล้วนะ เดี๋ยวหนูจุ๋มจะพาเดินดูรอบๆแถวนี้นะคะมันเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นนะคะ หิมะนะคะ ที่ตกเมื่อคืนนะ อันนี้เป็นถนนเส้นสายหลักแถวหน้าบ้านนะคะ นี่นี่นี่ นะคะ ตอนเช้าก่อนหน้านี้นะ ได้ยินเสียงรถแบบมาบอกว่าเขาเรียกอะไรอะมาไถหิมะนะ นี่นะ เดี๋ยวหนูจุ๋มจะเดินขึ้นข้างบนดีกว่า ทุกคน อาจจะเสียงดังหน่อยนะ เพราะว่าอาจจะมีเด็กมาเล่น ด้วยนะทุกคนนะ โอ้ย ก็จะแบบ โหยเย็น เย็นนะคะเย็น นะทุกคนเดี๋ยวจะพาเดินไปฝั่งนู้นนะคะ เพราะว่ามีคนนะคะทำ snowman ไว้นะทุกคนเดี๋ยวหนูจุ๋มจะพาไปดู snowman นะ ลึกพอสมควรอยู่นะ เดี๋ยวพาไปดู snowman อันนี้ไม่รู้ว่าใครทำไว้นะทุกคน น่ารักนะ มี2ตัวนะ ตัวหนึ่งอยู่นู่น นะ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่านะทุกคน โอเคค่ะทุกคน EP นี้นะคะ อาจจะ มีความทุลักทุเลหน่อยนะ เพราะว่าหนาวมากเนี่ย ตอนนี้มือแบบแข็งหนาวมากนะคะ นี่ นะคะ แถวนี้ก็ไม่ห่างจากบ้านหนูจุ๋มสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเนาะ เด็กๆชอบมาเล่นตรงนี้ โอ้โห นะ โอเค เดี๋ยวหนูจุ๋มต้องขอเดินกลับบ้านก่อนนะคะ ทุกคน เพราะว่านี่ คือแบบตอนนี้หนาวมากอะหนาวมือมากนะทุกคนนะ คือแบบไม่ไหวอะตอนนี้ โอ้ อันนี้ก็เป็นนะคะหิมะนะคะ อันนี้เป็นช่วงที่รถเขาจอดไว้นะ หิมะมันก็จะไม่ลงตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นระยะห่างที่รถจอดกันเนี่ยสามารถเห็นได้เลยนะคะ ว่ารถคันไหนออกบ้างไปบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นความหนา ของหิมะเนาะ